ดูดวงชาวราศีกุม ดวงชะตาของชาวราศีกุม ดวงเหนือคนอื่น จะทำอะไรก็มีดีทุกครั้ง ท่านลองสังเกตในดวงชะตาของท่านดูนะครับว่าเป็นไปอย่างนี้หรือเปล่า ในเมื่อโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาท่านมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจังหวะดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย คนอื่นไม่มี ระบบปัญหาต่างๆท่านควรที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีเพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The World เทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาลองสังเกตในโชคชะตาดวงชะตาของท่านเหนือกว่าคนอื่นแต่ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายนับบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงได้มองการไกลอย่าเจ็บซ้ำสอง ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเจ็บซ้ำสองเพราะว่าโชคชะตาของท่านอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งอัศวินส่งมอบถ้วยทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตเราจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะได้ดีท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งเอ็มเพส ดวงนี้จะต้องอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่นหัวใจพองโตนะครับผมทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ท้องฟ้าสีครามจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถึงแม้มีดดาบจะล้อมรอบตัวท่านไว้ท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นตำแหน่งบริวารท่านเป็นยังไงบริวารของท่านตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันเพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาในช่วงชะตาต้องให้บริวารเข้ามาช่วย ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดมันจะเกิดความคล่องตัว เพราะฉะนั้นจะทำอะไรคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบไม่งั้นมันจะไม่เกิดความคล่องตัวนะ แล้วผมทำอะไรมันต้องเกิดความคล่องตัวอย่างเงินเข้ามา ขายออกไป เงินเข้ามาขายออกไปนะครับผมเลขเสี่ยงนำโชคมานะครับผมแลกเปลี่ยน เรื่องราวต่างๆนะครับผมหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันเพราะฉะนั้นออกเดินทางไปท่องเที่ยวไปรับพลังบวกก็สำคัญอย่าคิดว่าในช่วงชะตาไม่รับพลังจะได้เหรอเพราะนั้นกลับมามันจะรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคลาภเงินทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มจะตกตำแหน่ง Temperance จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Chariot เกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองนะผมท่านจะได้ความมั่นคงมั่งคั่งธุรกิจการงานการเงินมีคนมาส่งมอบให้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาท่านต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีได้เจอคนพบกับเจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายตกตำแหน่งเจ็ดถ้วย เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอกับทหารตำรวจนักแสดงนักร้องเข้ามาพ่อค้าแม่ค้านะผมเข้ามาเยอะแยะมากมายทำให้ท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้าเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน นะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณจะเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยเหนื่อยได้เหรอครับมีสิทธิ์เลือกกับเขาเหรอถ้าเหนื่อยก็อดตายนะผมถ้าไม่เหนื่อยก็ดีสิเหนื่อยแล้วรวยเอาดินะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งเอมโร นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นหลบหลีกจากความยากจนตำแหน่งห้าเหรียญมันเกิดขึ้นนะครับยาจกเกิดขึ้นจะไม่เกิดขึ้นในโชคชะตาปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดินตกตำแหน่งแฮงแมนนะครับเครียดปัญหาทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเดประดังเข้ามา ครับแล้วจะทำยังไงนะครับก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวนั่นเองไงครับ ไม่ต้องไปของ้อใครไม่ต้องไปยืมเงินไม่ยอมไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมีเท่าไหนก็สู้เท่านั้น มีมือสองมือสองตาสองหัวหนึ่งหัวสองหูนะมีเท่ากับคนอื่นหนึ่งปาก นะผมมีเท่าไหนสู้เท่านั้นเดี๋ยวดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายอย่างนี้แหละ แล้วปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านซึมเศร้ารู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่โยนมันทิ้งลงแม่น้ำไปเลยอย่าไปสนใจให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันระวังเรื่องทะเลาะวิวาทมีปากเสียงเพราะฉะนั้นใครบางคนพร้อมที่จะมานะครับกุเรื่องหรือว่ายุยงคนนี้ว่าคุณคนนั้นก็ว่าคุณนะคนนี้ก็ว่าคุณ หรอไม่รับรู้ไม่ได้ยินกับนะครับไม่ได้ยินเต็มสองรูหูของเราเองไม่ต้องไปเชื่อใครเพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียก็เข้ามาสิครับ นะครับจะมายุแยงตะแคงรั่วก็เข้ามาสิครับแต่เฉยปล่อยวางทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเดี๋ยวมันจะเปิดเผยเองคนมันมีเสน่ห์มีมนต์จันทรา นะผมทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดเผยแต่ว่าท่านจะอาจจะรู้สึกตกตำแหน่งสองเหรียญสับสนงงงวย เอาแน่เอานอนไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาออกรถใหม่ป้ายแดง นะผม บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ Mini Cooper Lamborghini นะมียี่ห้ออะไรอีก ครับแล้วแต่ท่านนะออกรถใหม่ป้ายแดง นะผมสร้างบ้านนะหลังใหญ่อำนาจบุญบารมีวาสนามีลิฟต์แก้วขึ้นลง นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตายังขอทำนายว่าจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเพียงแค่ท่านรูดซิปปากให้เงียบ อย่าพูดเยอะ ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถือตาช่างให้ดีคนนี้มาไม่ดีอย่าไปให้ ครับผมสังเกตในโชคชะตาคนไหนที่เหมาะสมที่จะให้ก็จะให้คนไหนไม่เหมาะสมก็อย่าให้ นะผมปกปิดซ่อนเร้นไม่จำเป็นต้องบอกว่าท่านมีรายได้เท่าไหร่ นะผมอยู่ของท่านอยู่ด้วยความสุขความเจริญรุ่งเรือง นะอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเจ้ากรรมนายเวรมีไหมมีเจ้ากรรมมาลุมลำลุมเล้าแน่นอน นะผมแต่ว่าปัญหาต่างๆให้ท่านวางแบบแผนอย่าเจ็บซ้ำสอง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาใครๆก็ทำอะไรท่านไม่ได้เพราะข้าพเจ้ายืนอยู่ ยืนอยู่ด้วยศีลธรรม นะครับยืนอยู่ด้วยคุณงามความดี และสิ่งดีๆจะเป็นเกราะเพชรกำแพงแก้วคุ้มครองตัวท่านเอง นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเจเมจิกเชียว นะครับเองมันลูกรักตัวเทพขอทำนายอย่างนี้เลยนะครับหมอซันขอทำนายว่าโชคชะตาของคุณกำลังจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคหมดหนี้หมดสินเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเลขเสียงนำโชคเข้ามาทำไมจะไม่ได้ นะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้หัวใจหมอซันได้ นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ